คือไอ้ชัยเนี่ยมันนั่งกำลังกัดกินไก่อยู่กัดฉีกกระชากแล้วก็แหวกขนนี่ปลิวว่อนเสียงไก่ในเล้าคือร้องระงม ทีเนี้ยผัวของผู้หญิงแม่ลูกอ่อนเคสแรกที่เมียกับลูกเขาตายอ่ะเขาก็เตรียมไฟจะจุดเผาบ้านเลยจังหวะผมไปห้ามจังหวะพ่อไอ้ชัยไปห้ามจังหวะชาวบ้านที่เขายังเคารพศรัทธาพ่อไอ้ชัยอยู่ก็ไปห้าม
ครับ
ก็เลยไม่ได้เผาเกือบปะทะกันแล้ว
คือพูดง่ายๆตอนนั้นคนทั้งหมู่บ้านเนี่ยเริ่มรู้แล้วว่าไอ้ชัย
ไม่ใช่แค่เริ่มเขารู้กันแล้ว
เขารู้แล้วฟันธงแล้ว
ว่ามันเป็นปอบ
ครับ
แต่ที่มาของปอบอ่ะยังไม่รู้ว่ามาจากไหน
ครับ
นะครับเขารู้กันแล้วแหละว่าปอบคือมันเป็นปอบแต่ยังไม่รู้ว่าผีปอบตัวนี้มาจากไหนมาได้ยังไงสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นชาวบ้านเขาก็เลยไปนิมนต์พระมารูปหนึ่งเป็นพระเกจิที่ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่นะในจังหวัดอุบล
ครับ มาได้ยังไง
ครับ
แล้วก็หมอผีแต่ทีนี้พระท่านเนี่ยติดกิจนิมนต์เช้าไปฉันเช้ามาไม่ได้เป็นพระสายสุขวิปัสสโกเป็นพระสายกรรมฐานอานาปานสติสายหลวงปู่มั่นส่วนหมอผีเขาก็เชิญหมอผีมาด้วยเชิญหมอผีมาที่เป็นสายเตวิโชคือเล่นฤทธิ์หมอผีเขาก็เตรียมอุปกรณ์เลยจะมาปราบผีเหมือนทั่วไปอะมีทั้งข้าวสารเสกมีทั้งหวายลงอาคมมีทั้งมีด นะครับผมหมอผีขึ้นมาบนบ้านและเขาก็มันอ่ะเหมือนรู้ว่าหมอผีจะมาปราบมันนะครับผมมันเดินออกมาประจันหน้ากับหมอผีอ่ะ นะมันเดินประจันหน้าออกมาประจันหน้ากับหมอผี แล้วสิ่งที่หมอผีทำอ่ะคือกรูถอยจะเอาหมาเอาหวายฟาดมันคว้าหวายมามันดึงหวายจากมือหมอผีมาแล้วหักต้องบอกก่อนว่าไม้หวายเป็นไม้ที่เหนียวมากถ้ามันหักปุ๊บมันก็ยังต้องมีเศษใยเศษอะไรติดมันไม่ได้หักป๊อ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 กเหมือนไม้เนื้อแข็งมันหักปุ๊บมันต้องมีเศษมีใยมีอะไรที่มันสามารถบาดมือได้แต่มันแรงเยอะถึงขนาดหักแล้วก็กระชากให้ใยไม้ออกจากกันได้เป็นท่อนๆเป็นซี่ๆๆแล้วมันก็เอาปาหน้าหมอผีสุดท้ายมันเอามือครับขอโทษนะพี่ก๊อตมันชี้หน้าอย่างเงี้ยตรงกลางแสกหน้าหมอผีอ่ะแล้วหมอผีก็เดินถอยกรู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 ไปไอ้ตรงหลังบ้านนี่แหละมันไม่รอให้หมอผีตกลงไปเองมันใช้ตีนนะครับยันอกหมอผีแล้วหมอผีก็ตกลงมาจากใต้ถุนบ้านที่สูงประมาณ
ครับ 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 โอ้
2-4 เมตรราวๆเนี้ย
โอ้โอ้โฮ
พอตกลงมาสิ่งที่เกิดขึ้นกับหมอผีคือชักกระเดวกระเดวกระเดวแล้วมือหักอยู่อย่างเงี้ย มือหักอยู่อย่างเงี้ย
เห็นภาพเลย
ขาเนี่ยหักแบบว่าหักแบบมาถึงหัวได้ครับ
ผิดรูปเลย
ส่วนอีกข้างนึงก็อ้าอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็กระอักเลือดเลือดออกทั้งหูตาจมูกปากผมก็เพิ่งรู้ว่าไอ้ที่ชายมันชี้หน้าหมอผีตรงกลางหน้าผากกลางแสกหน้าเนี่ยเพราะไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นจุดจักระ ในศาสตร์ของไสยศาสตร์นะครับมันเป็นจุดจักระหรือจุดศูนย์กลางศูนย์รวมพลังนะครับเป็นจุดศูนย์รวมพลังศูนย์รวมพลังปราณมันชี้ตรงเนี้ยด้วยพลังจิตตานุภาพที่มันมีแกร่งกว่าหมอผีหมอผีเลยรับฤทธิ์มันไม่ได้แล้วก็ถูกสะกดแล้วก็ต้องตกลงไปตายอนาถทีเนี้ย ชาวบ้านเขาก็อยู่กันไม่ค่อยเยอะแล้วไงเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ชาวบ้านเขาหนีอพยพกันไปเกือบหมดแล้วมันก็จะมีอยู่แค่บางบ้านที่เขายังมีที่นงที่นาที่อะไรที่ยังต้องทำอยู่แลอยู่พอหมอผีตกลงไปตายกว่าจะแจ้งตำรวจกว่าจะอะไรกว่าเจ้าหน้าที่จะเข้ามาถึง ก็ไม่ทันพระพระท่านก็มาต่อพอดี
ครับ
พอพระอาจารย์ท่านมาต่อเสร็จปุ๊บไอ้ชัยเห็นว่าพระมาต่อแล้วมันหยิบผ้าถุงแม่มันอะมาสะบัดเล่นเป็นมาทาดออย่างเงี้ย มึงเข้ามาสิมึงจะมาปราบกูมึงเข้ามาสิแต่พูดเป็นภาษาอีสานนะมึงเข้ามาสิมึงจะมาปราบกูมึงเข้ามาสิแล้วมันก็เอาผ้าถุงกลาง เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าโยนไปครอบหัวพระ
โอ้
แล้วครอบโดนด้วยนะ
ครับ
แล้วทีนี้ชาวบ้านเขาก็กำลังจะมากระทืบมันเพราะว่าเฮ้ยมึงทำอย่างนี้กับพระภิกษุได้ยังไง
พระได้ไง
แล้วพระท่านพูดคำเดียวออกมาว่าอะไรรู้ไหม ปราบไม่อยู่แล้วละโยมเอามันไม่ได้แล้วแหละเอามันไม่ลงแล้วแหละมันน่ะเปลี่ยนแปลสภาพจาก มนุษย์กลายเป็นอสูรกายไปแล้วมันไม่ได้โดนผีปอบที่ไหนสิงหรอกตัวมันเองเนี่ยแหละที่กลายสภาพจากคนเป็นปอบไปแล้วด้วยจิตของมันเอง สิ่งที่ท่านพูดอะหมายความว่า โดยปกติแล้วคนเรามนุษย์ทุกคนล้วนมีวิญญาณอยู่ในตนเมื่อตายไปก็จะไปเสวยภูมิตามที่เราทำบุญทำกรรมเอาไว้ทำบุญหรือทำบาปเอาไว้ตามกรรมดีกรรมชั่วของเรา แต่วรชัยอ่ะ มันเหมือนกับว่าจิตวิญญาณมันหลงไปในเดรัจฉานวิชาจนมันแปรสภาพจากคนธรรมดาแล้วจิตมันจากที่จะกลายเป็นผีปกติก็กลายเป็นผีปอบที่มีชื่อว่าหาก้อมไปแล้ว แล้วมันก็หัวเราะ หัวเราะเสร็จทุกคนก็เหมือนกับว่าชาวบ้านก็อยู่ข้างหลังส่วนตัวผมก็อยู่ตรงนี้อยู่หลังพระท่านพ่อแม่ชัยก็อยู่หลังผมวรชัยอ่ะมันไอ้ชัยอ่ะมันไปหยิบเหมือนกับว่าหยิบมีดที่เหน็บอยู่กลางฝาบ้านนะครับเอามาแล้วก็เอามาชี้มาจี้ทุกคนที่อยู่ข้างหน้าทีเนี้ยผมอ่ะจะถอยกลับไปข้างหลังชาวบ้านแม่งก็โคตรรักผมเลยมันถีบผมก็ไปอยู่ข้างหน้า
อา
ประจันหน้ากับไอ้ชัยที่แบบว่าถือมีดจี้อยู่อย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
สิ่งที่มันพูดอ่ะมันก็คือว่ามึงเข้ามาสิพวกมึงเข้ามากูกินไปเยอะแล้วกูยังไม่อิ่มเลย
มันจำพี่ได้ไหมตอนนั้นน่ะ
มันก็จำได้เพราะในขณะมันไม่กล้าสบตาผมแต่มันพยายามมองไปข้างหลังที่ไม่ใช่เพราะที่เป็นชาวบ้านทั้งหมดแต่มันไม่สบตาผมไม่สบตาพ่อแม่มันสิ่งที่พ่อแม่มันทำก็คือจับมือกันแล้วร้องไห้ทีเนี้ยชาวบ้านก็จะพยายามจะเข้าไปชาร์จแต่ชาวบ้านอ่ะ
ครับ
ก็ไม่กล้าเพราะมันมีมีดอยู่ในมือแล้วตัวมันน่ากลัวตัวมันน่ากลัวเหมือนมันเหมือนกับผีตายซากอ่ะ
ครับ
ก็เป็นเหมือนปีศาจตนหนึ่งแล้วครับ
เหมือนผี ใช่ นั่นแหละครับ ทีเนี้ย มันไม่รอให้ชาวบ้านเขาอ่ะ ไปชาร์จหรืออะไรหรอกไม่มีใครเขาไปกล้าเขาไปแย่งมีดด้วยมันถือซะขนาดนั้น สิ่งที่มันทำหลังจากนั้นน่ะคือมันเอามีดอ่ะแทงเข้าไปที่ท้องของตัวเองบริเวณตรงนี้เลยผมยังจำบาดแผลได้อยู่เลย
ครับ เห็นปี
แล้วมันก็กรีดลงมา แล้วมันก็กรีดลงมากรีดลงมาจนถึงท้องน้อยอ่ะพี่
ครับ
แต่สิ่งที่มันทำหลังจากแทงท้องหลังจากชากมีดออกมาผมเห็นเลยว่า เสื้อผ้าหรืออะไรก็ตามแต่มันมีเปื้อนไปด้วยเลือดอ่ะพี่
ครับ
เลือดสีแดงไอเลือดแดงแดงแบบแดงแบบแดงแบบแดงออกดำเลยอ่ะทะลักออกมาจากแผลทะลักออกมาทะลักออกมาแล้วก็กองไหลไปที่ขาไหลไปที่พื้นแล้วมันก็ วางมีดลง แหวกท้องของตัวเอง
โอ้โห
แล้วก็ค่อยๆหยิบล้วงมือเข้าไปอ่ะหัวเราะแล้วก็ล้วงมือเข้าไปสาวไส้ตัวเองออกมา สาวไส้ตัวเองออกมาแล้วก็เอามากองอยู่ที่พื้นกองแบะเลยนะแล้วมันก็นั่งลงไปเหมือนกับว่านั่งลงไปกับกองไส้มันอ่ะหยิบไส้มันขึ้นมากัดมากินมากัดมาฉีกมากระชาก กัดได้ 5-6 คำมันก็หัวเราะแล้วก็ชักตาตั้งลงไปตาย
พระเจ้า กินไส้ตัวเองเลยเหรอครับ โอ้โห ตอนนั้นความรู้สึกพี่เป็นยังไงครับพี่เติ้ล
ผมป่วยเป็นจิตเวชซึ่งต้องรักษากลับมากรุงเทพผมต้องรักษาอยู่ประมาณ2 ปีกับเหตุการณ์ในครั้งนั้นมันลืมไม่ได้
ครับ
ต่อให้กลับไปนึกถึงหวนไปนึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นเมื่อไหร่มันก็จะมีความแบบว่า ลิ้นอยู่สิ่งที่ผมทำคือผมก็วีบจะทำ อยู่ว่าในความรู้สึกอะแล้วก็ลงไปกอดกับศพมันนั่นแหละทั้งที่ชาวบ้านกับพ่อแม่มันก็ไม่มีใครกล้าแตะศพนะมีแค่ผมคนเดียวที่ลงไปกอดศพมันกอดแบบว่าเอา เชือกช้อนมันขึ้นมาแล้วก็มากอดอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
แต่สิ่งที่ผมเห็นน่ะคือมันตายตาไม่หลับ แล้วมันก็มีน้ำเหมือนกับว่าน้ำเป็นน้ำตาปนเลือดอะไหลออกมาในขณะที่ผมอะกำลังจมสบตากับศพมันอยู่
อืม
นะครับผม พอเจ้าหน้าที่มาเสร็จอะไรเสร็จใช่ไหมก็ทำการเคลื่อนย้ายศพโดยชาวบ้านไม่มีใครกล้าแตะศพเลยแม้แต่คนเดียวมีแค่ผมกับพ่อไอ้ชัยอะที่กล้ายกศพไอ้ชัยศพหมอผีก็ไปอีกคันหนึ่งศพไอ้ชัยก็ไปอีกคันหนึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมอยู่กับศพไอ้ชัยพ่อไอ้ชัยก็ไปกับรถเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ในขณะที่เก็บศพอย่างที่บอกไม่มีใครกล้ามาจัดการกับศพไงครับ ผมก็เลยต้องทำเปลสนามด้วยความที่ผมเคยทำปอเต็กตึงมาก่อนผมก็ทำเปลสนามผ้าขาวมุงผ้าขาวม้าทำเปลสนามด้วยไม้ไผ่2ท่อนแล้วก็กอดผมต้องกอดศพแฟนผมขึ้นมานอนบนเปลอ่ะ
อื้อฮือ
แล้วก็ต้องควักกอบโกยไส้ช่วยกับเจ้าหน้าที่ก็ไม่ช่วยอ่ะผมก็กอบโกยไส้กลับเข้าไปแล้วก็มาวางแบะอยู่บนล่างมันที่นอนอยู่บนเปลแล้วถึงจะเอาศพไปชันสูตรตามกฎหมาย ทีนี้ชาวบ้านเขาก็ไปเป็นพยานอะไรกันหมอเขาก็รับศพเอาไว้แล้วก็อะไรเสร็จปุ๊บก็เย็บซ่อมบาดแผลคือเอาเครื่องในที่มันกรีดออกมากลับเข้าไปหมอเขาก็เย็บซ่อมบาดแผลให้ศพมันยังคงสภาพดีที่สุดเท่าที่จะดีได้
โอ้
ทีนี้แหละถึงงานศพ คือสวดศพอยู่ที่7วัน
ครับ
นะครับผมแล้วก็เผาวันนั้นตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าเป็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมงเย็นแล้ว ทีนี้เขาก็จะมีพิธีการวนรอบเมรุอะไรกันเสร็จผมก็กล่าวพูดไปตามสคริปต์งานพิธีฌาปนกิจนะครับ แต่ในขณะที่พูดอ่ะ สิ่งที่ผมเห็นเลยคือมีเด็กช่าง3คนที่เป็นเพื่อนในชัยนี่แหละในสถาบันเดียวกันมามีอยู่ไอ้คันนึงเนี่ยแหละมันมากับเมียมันส่วนอีก2คันมันมาแค่ผู้ชายคันละคนทีนี้ไอ้ตัวผู้ชายที่มันมากับเมียมันอ่ะ มองตะลึงไปที่เมน สายตาที่เห็นนะมองตะลึงไปที่เมนแล้วมันก็เฮ้ยกลับเฮ้ยกลับมันก็บอกเพื่อนมันกลับมันก็กลับพากันบิดรถหนีออกไปจากวัดเลยทีนี้ไอ้คนที่มากับเมีย มันขับรถกลับบ้านมันที่อำเภอเมืองซึ่งก็ใช้เวลานานอยู่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมียมันมาบอกทีหลังว่าในขณะที่ผัวมันขับรถอยู่อ่ะเหมือนมีแมวดำตัวใหญ่ๆอ่ะวิ่งตัดหน้าปุ๊บและไอ้ตัวผัวก็หักหลบพอหักหลบเสร็จปุ๊บลงข้างทางจูบกับต้นไม้แบบเต็มรักเลยตัวไอ้มอไซค์อ่ะมันถลายและไอ้ตัวผู้ชายเพื่อนไอ้ชายอ่ะก็ลอยไปกระแทกกับต้นไม้ขาดเป็น3ท่อน
โอ้
คือตัวขาดเป็น3ท่อนเลยนะครับอกท้องแล้วก็ขาคือแยกกันกระจัดกระจายอ่ะส่วนตัวเมียตกลงไปในคูนาแต่รอดแล้วตัวเมียเนี่ยแหละที่มาเล่าให้ผมฟังว่าเนี่ยผัวมันเจออะไรตอนที่มันอยู่ที่วัดอ่ะมันเห็นร่างผู้ชายใหญ่ๆใหญ่โตทะมึนทึมร่างกายแบบใหญ่โตโอฬารมากตาแดงก่ำแล้วก็มองมาที่พวกมันที่อยู่แล้วก็ชี้พอออกมาจากวัดก็เจอเหตุการณ์นี้ส่วนอีก2คนก็ตายตามๆกัน
โอ้ โอ้
แต่ตัวส่วนตัวผู้หญิงอ่ะรอด
และเห็นว่ามีเรื่องประหลาดเกี่ยวกับโลงอีกใช่ไหมครับ
ในงาน ใช่ครับเขาก็เลยให้ผมทำพิธีผ่าจ้านในขณะที่ทำพิธีผ่าจ้านเขาก็จะเอาสายสิญจน์ ใบตองมาผูกมาตัดนะฮะมาตัดที่ฝาโลงให้มันขาดออกจากกันแล้วให้ผมเดินให้พ้น7
ครับ
ก้าวทีนี้จังหวะก้าวที่7อ่ะเขาก็จะห้ามให้หันหลังกลับมาเลยแต่ผมอ่ะเดินไปสุดทางแล้วหันกลับมา ไอจังหวะที่หันกลับมาได้อ่ะคนที่อยู่รายล้อมข้างนอกอะครับเขาก็ได้ยินเสียงแกะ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 อยู่ในโลงตัวผมก็ได้ยินมันแกะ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 เหมือนกับมีอะไรเคาะโลงเงี้ย อย่างเงี้ยเหมือนกับตะกุยอ่ะ
ครับ
ผมก็เดินเข้าไปดูแต่ชาวบ้านอ่ะเริ่มถอยกันแล้วถอยกันลงจากเมนแล้วจังหวะที่ผมกำลังจะโงกหน้าฝาโลงมันพุ่งออกมาเหมือนฝาท่อระบายน้ำที่มันระเบิดด้วยแก๊สอะไรอย่างเงี้ยมันพุ่งออกมาแค่ฝาโลงมันพุ่งออกมาแค่ฝาซึ่งศพอะมันเป็นศพที่ตายได้แค่7วันมันไม่มีทางที่จะอืดถึงขั้นขนาดแก๊สระเบิดหรือโลงระเบิดได้อะ
อืม ครับ ครับ
ทีเนี้ยพอฝาโลงพุ่งออกมาชาวบ้านอ่ะวิ่งแตกตื่นกันเลยบางคนก็ออกไปจากวัดบางคนก็เข้าพระอุโบสถทีเนี้ย มีคนตะโกนมาบอกว่า ไปสายมาพี่มาพี่มาเข้าในโบสถ์พี่ แล้วเขาก็พูดประมาณนี้แล้วเขาก็บอกว่าถ้าออกไปอาจจะไม่รอดเข้ามาในโบสถ์สิโบสถ์เป็นเขตพุทธาวาสผีสาง
เข้ามาไม่ได้
อัปมงคลเข้ามาในเขตใบเสมาไม่ได้บางคนวนกลับไปคิดได้ก็ถอยกลับมาแล้วก็กลับมาเข้าไปอยู่ในโบสถ์ไม่มีใครอยู่กับหน้าโรงเลยแม้แต่พ่อแม่ชัยก็อยู่กันอยู่อีกมุมนึง ผมเป็นคนเดียวที่ยังอยู่บนเมนนะครับผมแล้วก้มหน้าเข้าไปดูศพ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีแมวดำอยู่ตัวหนึ่งอยู่ในโลง
อุ้ย
แต่สิ่งที่มันน่ากลัวไปมากกว่านั้นเนี่ยคือแมวดำตัวนี้กำลังเลียเลือดจากศพอยู่
อือฮึ
มันกัดได้ที่เย็บแผลแหวกออกหมดเลย แล้วก้มเข้าไปดูอวัยวะภายในไม่เหลือเลยแล้วแมวกำลังเลียเลือดจากแผลตรงนั้นอยู่ในขณะที่มันเลียเลือดผมเห็นเลยนะว่าลิ้นมันเป็นสีดำอย่างที่ชาวบ้านก็พูดกันไม่ใช่แค่ลิ้นที่ดำนะมันดำยันเล็บ
โอ้
แล้วตาเนี่ยตาเป็นสีอำพันไม่ใช่แดงนะเป็นตาเป็นสีอำพัน
อืม
มันก็สบตามามองผมแป๊บหนึ่งพอมองผมแป๊บหนึ่งมันหยุดชะงักสักครู่แล้วมันก็กระโดดกระโจนออกไปแล้วก็หายไปในปล่องเมน แล้วผมก็พยายามจะตะเกียกตะกายเข้าไปในปล่องเพื่อไปดูนะ แต่ว่าไม่เจอแล้วไม่รู้ไปไหน สุดท้ายก็ต้องทำพิธีมัตตราสังใหม่อะไรใหม่แล้วก็เผาศพ พอเผาศพเสร็จอะไรเสร็จกระดูกจะเอาไปลอยอังคารหลวงพ่อที่มาทำพิธีให้ท่านก็เอาดินยันเจ็ดป่าดินเจ็ดป่าช้ามาปั้นเป็นหม้อดินลงอักขระท้าวเวสสุวรรณบรรจุอัฐิบรรจุกระดูก แล้วท่านก็จะเอาไปลอยแม่น้ำโขงที่สะดือแม่น้ำโขงในขณะที่ล่องเรือไปจนถึงไอ้ตรงกึ่งกลางสะดือแม่น้ำโขงพระครูท่านเนี่ยก็เอาหม้อเหมือนกับทำพิธีเอาหม้อวางลงไปในน้ำนะครับพอเอาหม้อวางลงไปในน้ำเสร็จจะถอยเรือกลับกลายเป็นว่าหม้อมันทวนน้ำกลับมาที่เรือ
อ่า
ทางที่มันควรเป็นจริงน้ำมันควรดูดหม้อลงไปทั้งใบแต่มันทวนน้ำกลับมาที่เรือแล้วเราก็ต้องขับเรือเอาไปไว้อีกพอวางเสร็จปุ๊บหม้อมันก็ทวนกลับมาที่เรืออีกอยู่ประมาณ3ครั้ง
ครับ
เหมือนมันไม่อยากไปนะครับ
ทีเนี้ยรอบสุดท้ายที่ขับไปเหมือนน้ำมันไม่ได้มันจะดูดเรือทั้งลำลงไปเลยอ่ะมันจะดูดเรือทั้งลำลงไปเลยหลวงพ่อท่านก็บอกว่าพอเถอะโยม มันขนาดนี้แล้วไม่ต้องลอยแล้ว พญานาคท่านไม่ต้องการให้อสูรกายมันไปอยู่ในภพภูมิอยู่ในที่ของท่าน ท่านไม่รับมันถ้าขืนยังลอยต่อไปหรือพยายามจะลอยให้ได้อ่ะท่านจะเอาเราไปทั้งลำเนี่ยแหละ
อืม
สุดท้ายก็ต้องเอาหม้อไปบรรจุเอาไว้ที่กำแพงวัด
อืม พี่เติ้ลครับ
นั่นแหละครับ
อย่างเรื่องเนี้ยครับพี่ถ้าเราจะมองในมุมมองของพี่อะครับระหว่างวิทยาศาสตร์กับไสยศาสตร์พี่มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ในมุมมองนะครับในสองมุมมองมุมมองแรกในทางไสยศาสตร์ก็คืออย่างที่เล่าไปตั้งแต่ตอนแรก มันเป็นคนมีวิชามันเป็นคนที่ศึกษาไสยเวททั้งสายขาวสายดำในขณะแรกมันคิดจะเอาตรงนี้มาช่วยคนแต่พออุดมการณ์มันเปลี่ยนทุกอย่างมันเปลี่ยนจิตใจมันเลยดิ่งมืดลงสู่อบายภูมิและที่หลวงพ่อท่านบอกอะครับมันฆ่าตัวตายเนี่ยมันทำวิธีเนี้ยอาราคีรีตัวเองเนี่ยเนื่องจากว่ามันน่ะจะได้ขาดสภาพจากการอยู่ในร่างของมนุษย์แล้วไปจุติในภูมิมหิทธิกาเปรตโดยสมบูรณ์เมื่อมันออกมาจากร่างนี้ปุ๊บคือเอาง่ายๆมันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมันทิ้งร่างมันอ่ะเพื่อที่จุดวิญญาณของมันเนี่ย
เป็นอิสระ
จะเป็นอิสระจากร่างนั้นแล้วจะไปไหนมาไหนก็ได้แล้วพอมันตายอย่างนั้นปุ๊บมันก็กลายเป็นผีหาก้อมหรือปอบหาก้อมโดยสมบูรณ์
อืม
นะครับผมเพื่อไปจุติในภูมิมหิทธิกาเปรตแต่ถ้าในมุมมองของวิทยาศาสตร์ นะครับมันก็เป็นไปได้ว่ามันอ่ะอาจจะเสพยาจนหลอน
อ่า
แต่หลอนยังไงถึงสามารถมีคนตายจากการที่มันไปลำรักษาได้ตั้งหลายศพอย่างจากที่เรื่องนี้จะได้ทำเป็นภาพยนตร์เนี่ยมันมีคนนะครับไปคอมเมนต์ช่วยยืนยันให้ผมในรายการต้นทางที่เคยเอาไปเล่า
ครับ
นะครับผมแล้วยืนยันเป็น10 20 30 คอมเมนต์เลยว่าเป็นคนในพื้นที่รับรู้เรื่องนี้มาก่อนเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงตามที่ทนายเติ้ลเล่าชาวบ้านหลายคนที่อพยพหนีกันไปอยู่หมู่บ้านผมเขาก็เล่าให้ฟังแบบเดียวกันคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นจริงแล้วมีชาวบ้านหลายคนมาให้คำยืนยันกับผม
พี่เติ้ลครับสุดท้ายครับอยากให้พี่เติ้ลฝากแง่คิดให้กับคนดู ในรายการ The Sixth หน่อยครับ
ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ทำดีคิดดีพูดดีประพฤติปฏิบัติดีต่อคนรอบข้างเราให้ถึงที่สุด เวลาจากกันไปแล้วอ่ะมันจะได้ไม่ต้องมานั่งภาวะพะวงเสียอกเสียใจที่เราดูแลกันไม่ดีพอที่ผมอยากจะเตือนก็คือว่าคือจะศึกษาพวกนี้ต้องศึกษาดีๆข้อห้ามข้อปฏิบัติอะไรก็ตามที่ครูบาอาจารย์ท่านห้ามไว้มันมีเหตุปัจจัยและอย่างที่ผมบอกมันทำชั่วมันทำเลวโดยการเอาเดรัจฉานวิชาไปทำร้ายคนอื่นหรือทำสิ่งอัปมงคลหรือทำสิ่งที่ไม่ดีสุดท้ายของมันก็เข้าตัวเอาง่ายๆทุกชีวิตบนโลกนี้ไม่มีสิ่งใดอยู่เหนือกฎแห่งกรรม
อืม เรื่องนี้นะน้องซัน
ครับพี่ก๊อต
สะท้อนให้เห็นถึงอะไรหลายๆสิ่งเลย
ครับผม
นะทั้งดีทั้งไม่ดีถือได้เลยครับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์สอนใจได้เลย
ใช่ใช่ครับพี่ก๊อต
โอ้โหมันมีแง่คิดมันมีทุกอย่างเลยครับ
ครับผมฟังพี่เติ้ลเล่าแล้ว มันไม่ได้แค่เรื่องผีอย่างเดียวนะพี่
ใช่ครับ
มันมีทุกอารมณ์มีทุกแบบ
มีทุกมิติเลย
แต่ ที่เห็นจากเรื่องราวนี้ก็คือเป็นเรื่องของความรักที่พี่เติ้ลมีให้กับพี่วรชัย
ใช่
มากๆเลยถ้าเป็นคนอื่นนี่คงแบบ ไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่เติ้ลยังอยู่ด้วยครับพี่เติ้ลครับ
อืม โดนเลย
สุดท้ายฮะอยากให้พี่เติ้ลเนี่ยฝากช่องทางการติดตามของพี่เติ้ลหน่อยครับผม
เฟซบุ๊กประพบแก้วโพนะครับผมเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วก็ถ้าจะติดต่อช่องทาง
ครับ
TikTok ก็ได้
วันนี้ขอบคุณพี่เติ้ลมากๆครับผมขอบคุณมากจริงๆฮะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่
ขอบคุณมากครับ
ที่มาแชร์
เติ้ล
ยินดีครับยินดี
ประสบการณ์
ครับ
เลย
ครับ
และสอนเราหลายๆอย่างใช่ครับ
เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับผมที่โคตรของโคตรจะดีและโคตรมันครับ
อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมกล่าวก็คือเรื่องนี้มีการติดต่อทำภาพยนตร์แล้วนะครับ
ครับ
นี่แหละครับผม <coughs> ก็คิดดูว่าเดือดไม่เดือดถึงขั้นจะถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ครับและนี่ก็คือที่มาของห่าก้อมนั่นเองโอ้โหนี่ถ้ามีเวลาไหลต่อนี้ผมว่ามันมากๆแต่เสียดายที่เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับผม
ใช่ครับ ครับผม
ครับ
ติดตามรายการ The Sixth สัมผัสที่ 6 นะครับได้ในทุกคืนวันจันทร์แล้วก็วันเสาร์ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครับทางช่อง PSI 76 V6 TV นั่นเองครับรับชมย้อนหลังนะครับผมในทุกๆตอนครับได้ที่ YouTube V6 TV ครับอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับที่
วันนี้
Facebook TikTok The Sixth สัมผัสที่ 6 ครับขอกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์รัวๆเลยนะครับผม
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณทนายเติ้ลมากเลยครับผมที่มาเล่าประสบการณ์ของพี่เติ้
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณซันครับ
ขอบคุณครับพี่
ลให้ฟัง
ขอบคุณพี่
เติ้ล
นะครับผม
ก๊อตครับผม
ครับ
ครับครับผมครับและ EP หน้านะครับแขกรับเชิญของเรานะครับจะเป็นใครนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง The Sixth สัมผัสที่ 6 ด้วยนะครับวันนี้เรา3คนต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ